อ่ะ
ครับ
แฟนๆที่สุดการรอคอยกลับมา
ครับ
เล่นอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้าง
ครับก็ดีใจนะครับที่แบบว่าเราได้มีผลงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่ายิ่งใหญ่เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบ
ก็ ใช่ครับ อืม
อยู่มีทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทยเนาะซึ่ง
ครับ
ดีครับอืม
<laughs> ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าโปรเจกต์นี้คือคุยกันติดต่อกันไม่นานแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้เปิดตัวสักทีอะไรเงี้ยครับก็รอจนกว่าวันที่เขามาเปิดตัวก็
อ่า เอาจริงเราก็อึดอัดกันเนาะ
ตื่นเต้นใช
เอาจริงคือแบ่บว่าที่แบบมีแฟนๆถามว่าจะมีซีรีส์ด้วยกันเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อืมครับ
คือเราอยากพูดมากเลยแต่ว่า
ยังพูดไม่ได้
เรายังพูดไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมแต่จริงๆรู้ตั้งแต่ตอนโอ้โหปีที่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะไรเงี้ยใช่
อืมปลายปีที่แล้วแล้วอะไรเงี้ย
แล้วพอจะเล่าแบบนิดนึง character ในเรื่องนิดนึงได้ไหมคู่มันจะเป็นยังไงอะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เขาพูดกันไหมฮะ
ได้เปล่าวะได้ยังไม่รู้ได้ปะ ไม่ได้ได้แล้วมั้งเรายังเหรอ
เหมือนน่าจะยังไม่ ไม่รู้เมื่อกี้พี่มาร์ทกับพี่โคจิเขาพูดไหมฮะ
อ่ะไม่เป็นไรข้ามไป
ยังไม่ควรกัน <laughs> ก็เลย
ข้ามไป
ข้ามอ่ะเรารู้สึกไงบ้างที่แบบว่ารู้สึกว่าอ่ะญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเราฮอตมากไงเราต้องแบบญี่ปุ่น
กลัวว่า ครับ
อืม
ปุ๊บก็เป็นเราเลย
โอ
เออ้
<laughs> ก็ดีใจนะที่เขาได้เออค่ะ
ก็ตื่นเต้นแหละใช่ตื่นเต้นที่แบบเราเพิ่งได้เจอเขาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไหมใช่อาทิตย์ที่ประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนาะก็รู้สึกว่าเขา
ใช่ครับ ใช่ใช่
friendly มากแล้วเขาก็ nice มากทั้งที่เขาแบบโอ้โหดังมากๆเลยอะคือแบบคนกดไลค์ใน
อืม
IG เขาแบบเป็น2-3 แสน 4 แสนคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
ใช่
ก็ดีใจนะครับที่เขาแบบ friendly แล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานด้วยกันนะครับ
ใช่ตื่นเต้นมากเพราะว่าได้ร่วมงานทั้งพี่โคจิแล้วก็พี่มาร์ทด้วยครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกับนักแสดงแบบเก่งๆอะไรเงี้ยครับ
เออ แล้วผมอะมันคงไม่ตื่นเต้นกับผมแล้วหรอ
ไม่เพราะเราเคยเล่นด้วยกันแล้วไงเราก็จะชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะการที่ได้เล่นกับนักแสดงคนอื่นๆอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่า
อ๋อโอเค ครับอืม
ครับ
มันก็จะได้มีอะไรแบบใหม่ๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วเรื่องนี้ก็จะเป็น character อะไรที่ใหม่ๆและเรื่องใหม่ๆที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามเหมือนกันครับ
ใช่แล้วคือนอกจากจะคนใหม่ๆแล้วอย่างผมเนี่ยผมก็ได้ทำงานกับ production ที่ใหม่ด้วยผมไม่เคยทำกับของทางโชริวเคนมาก่อนอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้ทำครั้งแรกก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็เป็นแนวเป็นการถ่ายทำในแนวแบบซีรีส์จริงๆที่แบบว่าเราไม่ใช่เป็นทางแบบเหมือนละครที่ผมเคยเล่นมาก่อนวิธีการถ่ายวิธีการแบบภาพหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่ก็
อ๋อ อ่า ครับ ของโจลิวเคนมาก่อน ครับ เคยเล่นนะ ครับ
ดีใจก็น่าตื่นเต้นเหมือนกันครับ
อย่างในเรื่องมันจะมีพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยไหมครับหรือว่าไทย
ของอาของผม spoil ก็ผมอ่ะไม่มีแต่อันนี้อาจจะมีมา
อ่า
อาจจะไม่แน่ใจอะไรเงี้ยครับ
นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่ส่วนมากนะอย่างของพี่โคจิอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดไทยในเรื่อง
ใช่
ใช่เขาก็จะพูดไทยเลยดังนั้นก็อาจจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจก็ลองต้องรอติดตามดูครับ
ใช่
เอออย่างแบบอ่ะ love scene love scene มันจะหนักหน่วงขนาดเรา spoil นิดนึงได้ไหม
เราไม่มีเลย love scene อ่ะ
อุ้ย
เอ้ย
ดูตาผมสิมันมีที่ไหนล่ะ
ล็อกแรก
<laughs> มันไม่มีเลย
เออ
ก็อาจจะมีบ้างหรือเปล่าหรือไม่มีเหรอ
เราไม่ได้เราถ่ายกับแบบซูเปอร์สตาร์ของญี่ปุ่นเราจะมามี
อ๋อ
love scene ไม่ได้หรอ
เฮ้ย
เออ
ก็อาจจะมีนิดนึงอะไรเงี้ยครับพอมากลุ่มกลิ่มครับ
มันต้องพอมีหอมปากหอมคออะไรเงี้ยผม
อืม
ก็คือหายคิดถึงแหละอ่ะรับรอง
อ่าครับ
อืม
อ่ะยังปกติ หายไหมหายคิดถึงไหม
อืมก็ดีครับก็ดีเพราะว่าเราก็
ก็ดี
มีถ่ายเข้าไปถ่ายด้วยกันหลายหลายซีนแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับ
อ่า อย่างปกติแบบว่ามันจะมีชื่อเรียกภาษาญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเรียกเราไหมเขาเรียกเรามีชื่ออะไรไหมว่าแบบ
อันนี้เป็นฟูรุคุง
ของฟุ เออฟุรุ คุงฟุลุฟลุกก็เหมือนจะเป็นฟุรุอะไรสักอย่างนี่
โอ้คุง อ๋อ
ฟูรุอันนี้เป็น
แหละ ฟุรุซังฟุรุคุงอะไรเงี้ย
ยู โด อะไรสักอย่าง
อะไรไม่รู้เหมือนกันยูเออก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ยู เวลาเขาจะเรียกกันจะเป็นยูโดฟูรุ ยูโดฟูรุอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อเหรอจูโด
ครับอย่างเวลาเราไปนู่นอย่างเงี้ยครับแบบแฟนๆให้การตอบรับเป็นยังไงบ้างแบบแตกไหมสนามบินหรือยังไงบ้าง
ครับ โอ้ยยังไม่ถึงกับถึงจะแตก
โอ้ยก็ไม่ขนาดนั้น <laughs> ครับแต่ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ที่แบบว่ามีแฟนญี่ปุ่นอ่ะเขาติดตามซีรีส์ของพวกเราทั้งสองคนอยู่คือไม่คิดว่าไปแล้วจะมีคนแบบ
ใช่
จำเราได้อะไรเงี้ย
ไม่ด้วยความที่ซีรีส์ของเราก็เคยไป
ไปออกที่ญี่ปุ่นด้วยครับ
on ที่ญี่ปุ่นด้วยเขาก็เลยแบบว่ามีแฟนคลับที่อยากจะมาเจอกับพวกเราเนี่ยก็จะตามมาในงานต่างๆที่พวกเราไปอะไรเงี้ยครับผมทั้งแบบตอนนั้นที่ไปของ
อืม ครับ
fan meet เนาะแล้วก็ไปของงานแบบทิปคอมที่แบบไปของกับกระทรวงเนี่ยก็เขาก็จะมาแบบมาหาที่สถานที่ที่เราจัดงานอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ ใช่
โอเคท้ายฝากหน่อยซีรีส์
ครับ ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ Dating Game นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นบทบาทใหม่ๆ ในเรื่องใหม่ๆ ที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามครับ รับรองว่าทุกคนจะต้องชอบแน่ๆครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกในการผสมผสานทั้งญี่ปุ่นและไทยนะครับก็อยากจะให้เห็นว่า แฟนๆชาวญี่ปุ่นจะได้เห็นความน่ารักของความเป็นไทยเพราะว่าในเรื่องนี้เราไปถ่ายในสถานที่ที่เป็นเหมือนแลนด์มาร์คของประเทศไทยอยู่พอสมควรก็อยากจะให้แฟนๆชาวญี่ปุ่น ได้รักและเอ็นดูประเทศไทยแล้วก็มาเที่ยวประเทศไทยเยอะๆก็มาหาพวกเราเยอะๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ ฝากด้วยครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
ครับผม
มาคู่กันหน่อย หนึ่งสอง โอเคครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับ